ได้ลดลงนะครับแต่ว่าลองนึกถึงหลักความจริง คนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายส่วนใหญ่ก็จะหายไปหมดแล้ว ส่วนคนที่อยู่ในวัยเดียวกันกับเราก็เริ่มน้อยลง แล้วที่ยังอยู่ก็จะมีปัญหาในการดูแลตัวเอง ไปมาหาสู่เป็นเรื่องยากขึ้นทุกทีส่วนคนรุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลานก็กำลังง่วนอยู่กับ การใช้ชีวิตการทำงานและก็ความเป็นอยู่ของพวกเขาเพราะคนรุ่นเขากับรุ่นเราดำเนินชีวิตต่างกัน วิถีชีวิตคนเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นณวันนี้ลูกหลานจะไม่ค่อยมีเวลามาดูเรามากมายนักหรอก แล้วคู่ชีวิตของเราก็อาจจะจากไปก่อนเร็วกว่าที่เราคาดไว้เพราะฉะนั้น เราอาจจะถูกทิ้งไว้อยู่กับวันเวลาที่ว่างเปล่าคนเดียวก็เป็นได้ เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้ได้ และยอมรับกับความสันโดษในบั้นปลายของชีวิตที่จะต้องเกิดขึ้น ประการต่อมาครับ สังคมจะเริ่มให้ความสำคัญกับเราน้อยลงไปเรื่อยๆไม่ว่าในอดีตเราจะเคยยิ่งใหญ่หรือมีชื่อเสียงมีเกียรติยศอะไรมากมายขนาดไหนก็ตาม คุณอาจจะเคยเป็นโน่นเป็นนี่ มียศมีตำแหน่งมันก็เป็นเพียงอดีต ความชราจะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นเพียงผู้ชายแก่ๆหรือผู้หญิงแก่ๆธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น สปอตไลท์จะหยุดฉายมาที่เรา และเราจะต้องหัดพอใจกับการไปยืนอยู่ในมุมห้องหรือในเงามืดอย่างเงียบๆเพียงคนเดียว เราอาจจะเคยไปในบางงานมีคนมาต้อนรับขับสู้พี่นอบพี่เทาล้อมหน้าล้อมหลัง วันนี้เราอาจจะต้องนั่งเหงาๆอยู่คนเดียวไม่มีคนมาทักไม่มีคนรู้จัก เราจะต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและยินดีกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าโดยปราศจากการอิจฉาริษยาหรือคับแค้นใจใดๆทั้งสิ้น ในเวลาที่สูงวัยแน่นอนครับเส้นทางชีวิตที่เหลืออยู่นั้นจะเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆก็คือโรคภัยไข้เจ็บ มันพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไอ้ที่ไม่เคยเป็นก็จะเป็น อย่างน้อยๆเช่นปวดนู่นปวดนี่ หนักขึ้นอีกก็ไขมันสูงเส้นเลือดตีบตันสมองฟอหัวใจเต้นผิดจังหวะ ไทรอยด์เป็นพิษ อารมณ์แปรปรวนหรือการหลงลืมหรือถ้าเกิดหนักหนาสาหัสและร้ายก็เป็นมะเร็งเลย สิ่งเหล่านี้เราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเจ็บป่วยหรือว่ายอมรับมัน แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยกุศโลบายก็คือ จิตใจครับที่สำคัญที่สุดคือจิตใจและความคิดที่ต้องทำให้มันเป็นบวกต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเช่นเดินวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเป็นประจำ ต้องควบคุมการกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะจะกินตามใจปากเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ต้องทำให้ได้นะครับอย่าไปรอเวลา อย่าเกี่ยงว่าหาละฉันจะเริ่มเมื่อนั้นเมื่อนี้เดี๋ยวฉันจะเริ่มเดือนหน้า ฉันจะเริ่มตอนนั้นตอนนี้พอถึงตอนนั้นตอนที่คุณอยากจะทำก็จริง บางทีคุณอาจจะทำไม่ได้แล้ว ประการต่อมาครับเรื่องนี้สำคัญเลยแล้วก็อาจจะดูโหดร้าย คุณอาจจะยอมรับไม่ได้แต่มันคือความจริงที่คุณมีโอกาสจะพบมันก็คือเตรียมพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตติดเตียง ถึงตอนนั้นเราจะถูกดูแลโดยคนอื่นเหมือนเมื่อตอนแรกเกิด ตอนแรกเกิดนั้นพ่อแม่ทำให้ ตอนนี้มันต่างไปแล้วครับครั้งนั้นเราเคยมีพ่อมีแม่เป็นผู้ดูแลด้วยความรักอย่างสุดหัวใจ แต่เมื่อใกล้วันที่เราจะจากโลกนี้ไป ไม่มีแม่แล้วครับ อาจจะมีญาติที่ใกล้ชิดมาดูแลหรืออาจจะมีพยาบาลมาดูแลแต่ต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนกับการดูแลของพ่อของแม่ที่ดูแลเราในวัยนอนแบเบาะแน่นอน เพราะฉะนั้น จงฝึกอยู่นิ่งๆอย่าจู้จี้ขี้บ่น อย่าทำตัวให้เป็นที่ลำบากของคนอื่น จงรู้สึกพอใจในสิ่งที่เราได้รับ เพราะถ้าเราจู้จี้ขี้บ่นบางทีคนที่ดูแลเราจะหายไปก่อนเวลาอันควร และเรื่องนี้ก็สำคัญนะครับ ทรัพย์สมบัติเงินทองที่มี หลีกเลี่ยงการเอาไปลงทุนหรือให้ใครหยิบยืมเด็ดขาดเพราะเรานั้นหมดเวลาแสวงหาเงินทองทรัพย์สมบัติใดๆแล้ว เพราะฉะนั้นผู้สูงวัยทุกคนจงมองชีวิตตามความเป็นจริงของมัน พอใจในสิ่งที่ได้รับ และยินดีกับสิ่งที่มีอยู่ ใช้ชีวิตให้สนุกในขณะที่ยังทำได้ จะไปเที่ยวอย่างจะทำโน่นนี่ทำอะไรทำได้ทำเสีย อย่าไปเอาเรื่องยุ่งเหยิงของสังคมเช่นเรื่องการเมืองหรือแม้แต่เรื่องของลูกๆหลานๆมาเป็นปัญหาของตนเอง จงใช้ชีวิตอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวและเรียบง่าย อย่าแสดงตัวว่าเก่งเพราะคิดว่ามีประสบการณ์สูง